สอนเด็กตกปลาครับเอาละครับงัดงัดงัด งัดหมุนหมุนหมุน หมุน ไม่ต้องถอยอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆหมุนหมุนหมุนลอกหมุนลอก หมุนลอก หมุนอีกหมุนนี่หมุนหมุนลอกหมุนลอก หมุนลอกเลย หมุนลอกเลยลูกหมุนลอก เอาขึ้นให้ได้เอาขึ้นให้ได้ <laughs> เดี๋ยวหมุนลอกเลย หมุนลอกเลย หมุนลอกเลยเดินเข้ามาเดินเข้ามาหมุนลอกด้วยเก็บลอกเก็บสายด้วยหมุนเดินเข้าไปหาปลา เดินเข้าไป เดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป เดินเข้าไปอีกหมุนหมุนเดินเข้าไป ดึงหมุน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 เก็บสายมาอีกเก็บสายมาลงไปหาปลาเดินมาเดินมา เดินมาอีก เดินมาอีก เดินมาอีกคนน่ะเดินลงไปนี่เดินลงไปฝั่ง เร็วเร็ว เดินลงไป เดินไปยกคันขึ้นยกคันขึ้น งัดคันขึ้นเดินลงไปอีกเดินลงไปอีก เดี๋ยวปลามันจะหลุดก่อน นี่นี่นั่นนั่นนั่น
ปลาดึงพ้นไป
ลงไป ลงไปอีกลงไปหมุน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 เอาทีนี้ ดึงขึ้นมาเลยงัดขึ้นมาเลยงัดงัดไปทางนู้นงัดไปทางนู้น
โอ้ลูกพ่อจริงๆเนี่ย โอ้
เอาขึ้นไปขึ้นไปข้างบน
ลูกพ่อจริงๆว่ะ โอ้โห ปลาไม่ตัวน้อยซ้ำเลยนั่นน่ะ
ไหนเอามาเทียบกับคนกันสิพอพอ
เอ อ
เดี๋ยว เอาการกดปลดสายกันกดนี่ แล้วปลดสาย เดี๋ยวปลดสายกัน ปล่อยกันสิ
ไม่ใช่ตัวเล็กนะเนี่ย
ไหนไหนทำไมมันไม่
ตัวเล็กเลยนะขี้เข่งนะ
เอาไปเทียบกับคนสิ ไปเทียบสิเพิ่มเทียบใกล้ๆนั่งตรงนี้นั่งลง ว้าว ไหน <laughs> ตัวแรกของเด็กหญิงซีครับ